สวัสดีครับ แอดมินบอยสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้มาดูตะกร้อชิงเงินรางวัลอยู่ที่สนามตะกร้อวังค้อครับผม
เพราะว่าเขายืนสามเขาอีตีลงใส่
ทีมงานเดินสายปะทะทีมงานเจ้าถิ่นวังค้อครับ เอกยกไปน้องตองตีลงไปเรียบร้อยครับลูกนี้สวยงามครับผม แต้มสามต่อหนึ่ง เดินสายยกขึ้นมาตีโอ้โหเกือบติดเกี่ยว คู่นี้เดือดทั้งในเดือดทั้งนอกครับ ทีมงานเดินสายบอกขานอกรับไม่อั้นครับ แต้มหนึ่งต่อสาม เอกยกไปน้องตองจิกลงไป ฟาวครับลูกนี้ ฟาวไหมฟาวไหม ไม่ฟาวครับลูกนี้ แต้มสามต่อหนึ่งน้องตองเสิร์ฟโยงหลังไป ทีมงานเดินสายยกมาขึ้นตีโอ้โห ตีสวยดีครับลูกนี้ แต้มหนึ่งต่อสาม น้องตองเปิดเอกโยกห่างหน่อยลูกนี้น้องตองตีโยดโอ้โหยังอยู่ ตี น้องติ๊กน้องติ๊กยกไปน้องตองโอ้โหไม่ผ่านลูกนี้ติดเกี่ยว ล้นมาโอ้โหไม่มีใครเอาครับลูกนี้ แต้มสองต่อสาม ทีมงานเดินสายไล่มาแล้ว น้องตอง โอ้โห ตีลูกนี้สุดยอดจริงๆครับ แต้มสามต่อสองน้องตองเสิร์ฟไป ทีมงานเดินสาย ตีมาโอ้โห น้องตองเกี่ยวไม่อยู่ครับลูกนี้ แต้มสองต่อสามทีมงานเดินสายเสิร์ฟมา ติ๊ก โอ้โห น้องติ๊กเปิดแตกครับลูกนี้เสียแต้มครับ แต้มมาเสมอกันสามสาม น้องติ๊กเปิด น้องเอกยกสวยน้องตองหยอดยังอยู่ อ๋อ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สามต่อสาม ลมแรงครับแป๊บหนึ่ง พร้อม น้องตองเสิร์ฟสามต่อสาม เดินสาย ไป โอ้โห เสียดายครับลูกนี้ แต้มสามต่อสาม ทีมงานเดินสายเสิร์ฟมา น้องเอกโยกน้องตองสับลงไปไม่ไม่ผ่านติดเกี่ยวครับ สับคืนเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห ทีมงานเดินสายนี่เหนียวหนึบครับ แต้มสี่ต่อสามโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ ไม่ได้รับเลยครับน้องตอง เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้
ได้สองหนึ่งต่อเว้ย
แต้มห้าต่อสาม น้องเอกยกสวยน้องตองสับลงไป แต้มสามต่อห้า ทีมงานเดินสายยกขึ้นมาไอยอดลูกนี้เรียบร้อย ห้าต่อสามเดินสายเสิร์ฟมาน้องตองเปิด น้องเอกยกสวยน้อง ตองปักลงไป สวยงามทีเดียว โอ้โห เดินสายสับไม่ลงครับติดเน็ตครับลูกนี้ เป็นแต้มของทีมงานวังค้อ สี่ต่อห้า อือหือติดเกี่ยวน้องเอก อยู่ไหมตอง
แห้งเลยวะ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
ไว้ไล่สดคู่ผมเลยเด้อ
ล้นโอ้โหแลกข้ามมาตัวยกจะข้ามลูกแรกไม่ได้ครับ น่าเสียดาย แต้มห้าต่อสี่แต้มห้าต่อสี่ ออกเยอะครับลูกนี้
โอ้ผมปล่อยใส่เลย
แต้มสี่ต่อห้า เดินสายยกขึ้นมาปักอือหือลูกนี้น้องตองเกี่ยวไม่อยู่ แต้มสี่ต่อห้า เดินสายยกมาซับลูกนี้สวยงามทีเดียว แต้มห้าต่อสี่เดินสายเสิร์ฟมาน้องติ๊กเปิดน้องเอกยก น้องตองอือหือยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แปรมา ออกเยอะครับลูกนี้
อย่าไปเอาทำไม
แต้มสี่ต่อห้าเสิร์ฟดีครับลูกนี้เป็นแต้มของทีมงานวังค้อ แต้มห้าเท่ากัน เดินสายสับลงมาติดเกี่ยวน้องตองน้องเอกยกได้ไหมยกได้น้องตองอือหือล้นครับลูกนี้เดินสายทำไงสับลงไปเรียบร้อยดีครับลูกนี้ ผู้บ่าวโสดเดินผ่านกล้องครับ แต้มห้าต่อห้า น้องตองเปิด โอ้โห น้องตองสับลูกนี้ รุนแรงดีเหลือเกินครับ แต้มห้าต่อห้าเดินสายยกมาขึ้นซับอือหือ น้องตองเอาไม่อยู่ แต้มห้าต่อห้าเดินสายเสิร์ฟมาออกครับลูกนี้ ออกนิดเดียวออกนิดเดียว แต้มหกต่อห้าน้องตองเสิร์ฟมา เดินสายยกไป ขึ้นซับลูกนี้เรียบร้อย แต้มห้าต่อหกเดินสายเสิร์ฟ โอ้น้องติ๊กอืมเปิดมีอาการ น้องตองสับติดเกี่ยว เดินสายยกสวยสับลงไป เรียบร้อยดีครับลูก ทีมงานเดินสายได้แต้มหกต่อหก น้องเอกยกล้น โดนลงโทษไหมลูก แต้มหกต่อเจ็ดครับ ทีมงานเดินสายยกมาแตะยอด น้องเอกเกียวอู่ยกห่างลูกนี้ น้องตองตีมาก็ติดเกียว เดินสายซับลูกนี้เรียบร้อย แต้มเจ็ดต่อหก เดินสายเสิร์ฟไปน้องติ๊กเปิดน้องเอกตามยกยกสวยครับลูกนี้น้องตองยอดเรียบร้อย แต้มหกต่อเจ็ดน้องตองเสิร์ฟมาเดินสายยกขึ้นไป ล้นครับโอ้โหยังตามจิกได้ครับลูกนี้สวยงามทีเดียว ตะกร้อชิงเงินรางวัลสนามวังคอครับผม แต้มเจ็ดต่อหกเดินสายเสิร์ฟไป น้องเอกยกสวยครับลูกนี้น้องตองซับอือหือเกือบติดเกี่ยวครับลูกนี้ อือหือ แต้มเจ็ดต่อหกน้องตองเปิดน้องเอกยกสวยน้องตองซับอือหือ ลูกนี้ อ่า อันนี้เขาเรียกว่า รับได้ก็เซ ซะเหลือเกิน แต้มหกต่อเจ็ด ออกเยอะครับลูกนี้ เจ็ดต่อหกเดินสายเสิร์ฟไปน้องติ๊กเปิด น้องเอกยกล้น โดนลงโทษอีกไหมโอ้โหยกสวย เรียบร้อยครับเป็นแต้มของทีมงานเดินสาย
เศร้าเล่นโทรศัพท์ไปเล่นน้ำเขา เว้ย เศร้าเล่นโทรศัพท์แล้วก็ไปเล่นน้ำเขา
แรกๆก็ดีหลังๆมาน้องเอกเริ่มยกไม่ได้ครับ ยกมายังห่างครับตองยอดดีครับลูกนี้ แต้มหกต่อเก้า
แบ่งตั้งแต่ขวดตั้งแต่เสมอจน
อือหือเกี่ยวไม่อยู่ครับ เก้าต่อหกอืมเสิร์ฟไม่ผ่านครับลูกนี้ แต้มหกต่อเก้า ห่างครับลูกนี้ เป็นแต้มไหม โดนลงโทษไหมน้องตองจัดการเรียบร้อยครับลูกนี้เป็นแต้มของทีมงานวังค้อ แต้มเจ็ดต่อเก้า เดินสายยกไปสวย อยู่ไหมน้องติ๊กยังอยู่น้องตอง โอ้โหตามแต่ยังไม่ถึงเดินสายยังไงโอ้โหเอาไม่อยู่ แต้มเก้าต่อเจ็ด เดินสายเสิร์ฟไปน้องเอกยกมาสวยน้องตองสับลูกนี้ไปไหนครับโอ้โห เข้าป่าเข้าดงแล้วครับน้องตอง แต้มสิบต่อเจ็ด น้องตองตียอดลูกนี้โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ ยกสวยนะครับลูกนี้ แต้มแปดต่อสิบน้องเอกเสิร์ฟยอดมา เดินสายสับอยู่ครับโอ้โหลูกนี้ไปเกี่ยงกันยกครับน่าเสียดายครับลูกนี้ โอ้โห สวยงามจริงๆครับลูกนี้ แต้มสิบเอ็ดต่อแปดเม็ดเดียวเกมครับ น้องตองเปิดมาน้องเอกยกต่ำครับลูกนี้ตียอดอือหือข้ามหลังเท้าไม่ได้ครับเหลี่ยมนี้ แต้มแปดต่อสิบเอ็ดน้องเอกเสิร์ฟยอดมา เดินสายยกห่างครับลูกนี้เตะแก้ไป น้องติ๊กเปิดมาน้องเอกยกห่างครับลูกนี้น้องตอง โอ้โห แต้มเก้าต่อสิบเอ็ดน้องเอกเสิร์ฟจี้ตัวตี ยกสวยสับลงไปเรียบร้อยดีครับลูกนี้ สิบเอ็ดเก้าเม็ดเดียวเกมครับ น้องเอกยกมา น้องตองซับอืมเรียบร้อยครับ ยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอม แต้มเก้าต่อสิบเอ็ด ยกมาสวย สับลงไป แต้มสิบเอ็ดเก้าเม็ดเดียวเกมครั้งที่สามของทีมงานเดินสาย น้องตองทำไง ตียอดเรียบร้อย เกมจบกับทีมงานเดินสายเอาชนะไปได้ครับ สิบสองต่อเก้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาบอยตะโก้ตกปลาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ